ก็เป็นการถ่ายรูปโปรไฟล์นะคะต้อนรับปี 2566 ซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่แล้วก็รูปเซตเก่าคือใช้หมดจนแบบ ไม่เหลือรูปแล้วก็เลยวันนี้
วัน 1 ปี 365 วันนะครับ
ใช้ไปแล้ว
ใช้วันละหลายรูป
ใช้วันละ10รูปคูณไปเลยค่ะ 365วันคูณ10
ใช่ อันนี้ก็เลยถือโอกาสมา ถ่ายรูปนะคะ โปรไฟล์แล้วก็รวมไปถึงถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์บอสแคร์นะคะของเราเอง นี่ tie-in สินค้าต้องเข้าแล้วนะคะ
เต็มตัวไหมล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะซอใช่ไหม
โอ้โ
เอ
เออ
ห
อเขาเรียกว่าซอ
ถ้าไม่ขายของตัวเองก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะคะ ทุกคนฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ต้องตาม ต้องตามใช้แล้วดีจริง
ใช้แล้วดีผม
จับง่ายผมทำง่ายอะไรไปหมดใช่
ใช่ไหมคะอ้าวแล้วก่อนหน้านี้เคมเขาบอกว่าผมมันลื่นมากมันอาจจะทำยากหน่อย
ลื่น ไม่เวลาจับผมหรือจับอะไรทรงก็อยู่ทรงหมายถึงว่าเป็น ลื่นผมดูมีน้ำหนักผมนุ่มแต่ว่าอยู่ทรงด้วย
ที่สำคัญกลิ่นดีค่ะกลิ่นจะออกแบบ หอมอ่อนๆเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นดอกไม้เลยก็จะเข้ากับคอนเซ็ปต์เดี๋ยวก็จะมีรูปปล่อยออกไปทุกคนต้องรอดูนะคะ
สดชื่น
ตามชื่อใช่ไหมคะบอสแคร์
ใช่ค่ะบอสแคร์อะไรไม่แคร์แต่บอสแคร์ค่ะ
เออสิ
อะไรไม่ดีแต่แอนอรดีนะคะ
เคมตัวเองหนึ่ง
เคมตัวเองแล้วค่ะ
มาเรามาต่อกันเลย
มา
ต่อเลยครับ
ค่ะ